สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆบนรถยนต์ FORD สำหรับเทปนี้นะครับคุณผู้ชม มีสมาชิกตั้งคำถามกันมาว่าไอรูตะแกรงบน control ของรถยนต์ FORD นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะฮะ มันมีไว้ทำอะไร และถ้าเกิดเอาผ้าเอาอะไรไปปิดบดบังไว้ จะเกิดผลเสียกับระบบของรถ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราตามไปดูกันว่าเจ้ารูรูนี้มันมีประโยชน์หรือไม่หรือแค่ดีไซน์ไว้ เดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ เจ้ารูดังกล่าวที่เป็นตะแกรงดังที่สมาชิกตั้งคำถามมานะครับ จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของรถยนต์ Ford Ranger และ Ford Everest นะฮะ ถ้าฝั่งคนขับก็จะเห็นได้ง่ายหน่อย จะอยู่ใกล้ๆช่องลมแอร์ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆที่ปรับกระจก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันดีไซน์ไว้ทำอะไร มีหลายท่านอยากจะเอาอะไรไปปิดมัน ผมย้ำเลยนะครับว่าอย่าเอาอะไรไปปิดเชียว เดี๋ยวฟังก์ชันหนึ่งของคุณจะหายไป เจ้ารูตะแกรงบน control ดังกล่าวอันนั้นนะฮะ ถ้าสมาชิกท่านใดที่เคยติดตามคลิปที่ผมได้แนะนำเกี่ยวกับการใช้แอร์บนรถยนต์ Ford นะครับ ก็น่าจะอาจจับต้นชนปลายได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทวนกันอีกรอบสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดู ไอ้รูตะแกรงดังกล่าวนั้น เป็นรูที่ปล่อยลมตอนที่เราสั่งการระบบไล่ฝ้ากระจกบานหน้าและบานข้างครับ เวลาเรากดไล่ฝ้ากระจกบานหน้านะครับ มันจะไล่ฝ้ากระจกบานข้างให้ด้วย โดยปล่อยลมมาจากช่องดังกล่าวที่ผมชี้ให้ดูเมื่อครู่นะครับ แน่นอนครับอยู่กับ Car GURU By Setthi ก็ต้องพิสูจน์นะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับการใช้งานก็จะต้องพิสูจน์กันให้เห็นกันก่อนว่ามันทำงานอย่างไรกันแน่ สำหรับไอ้รูที่เราคุยกันเมื่อครู่นะครับ มันคือรูที่ปล่อยให้ลมออกเพื่อไล่ฝ้า กระจกบานข้างด้วยนะครับ หรือว่ากระจกหน้าต่างข้างนั่นเอง โดยปกติแล้วเราจะเห็นแค่ไล่ฝ้ากระจกบานหน้าใช่ไหมครับ แต่อันนี้สามารถเป่าไล่ฝ้ากระจกบานข้างได้ด้วย เดี๋ยวเราไปสาธิตกันครับ สังเกตง่ายๆนะครับ วิธีกดไล่ฝ้า ปุ่มนี้เลยฮะ ปุ่มนี้เลยนะครับซ้ายสุดถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ถ้าเป็นรุ่น XLT จะอยู่แถวๆตรงกลางนะครับ ส่วนรุ่น Wildtrak จะเพิ่มพิเศษเข้ามาหน่อยก็คือมี Max ด้วย Max ก็คือไล่ฝ้าแบบรุนแรงเลย เป่าลมแรงมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราพิสูจน์แบบไล่ฝ้าธรรมดาก่อนเพราะว่าจะมีกันทุกรุ่นนะฮะ กดป้าบ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันครับผม นี่ครับ ลมเป่าแล้วนะครับ คนสังเกตไหมครับ กระดาษเคลื่อนไหวแล้ว และรูที่เราจะพิสูจน์กันคือรูนี้ นะครับ นี่ เป่าเรียบร้อยนะครับ นี่ เป่าออกมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราปิดประตูไว้นะครับ สมมติผมปิดประตูไว้แนบกับตรงนี้นะครับ มันก็จะเป่ากระจกบานข้างของเรานั่นเอง เพื่อลดอาการเป็นฝ้าณขณะนั้นนั่นเองครับคุณผู้ชม หลายข้อสงสัยกันนะครับ มันคือรูที่ปล่อยลมเพื่อไล่ฝ้ากระจก หน้าต่างของเรานั่นเองครับผม ไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้ารูนี้ที่สงสัยกันมาหลายท่านนะครับ ก็แนะนำอย่าเอาไปปิดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้ประโยชน์เวลากระจกบานข้างของเราเป็นฝ้านะครับ นอกจากบานหน้าแล้วบานข้างก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ้าด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้เพื่อไล่ฝ้ากระจกบานข้างได้นะครับคุณผู้ชม ยังคงติดตาม เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์ FORD ได้ทุกช่องทางสะดวกนะครับ YouTube Channel Facebook Fanpage หรือจะค้นหาหวัน Google ก็ได้น่าจะเจอแล้วนะครับ Google น่าจะรู้จัก ช่องของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่องของเราจะเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ FORD เท่านั้น แล้วก็พิสูจน์ข้อแตกต่างข้อสงสัยเกี่ยวกับรถยนต์ FORD นั่นแหละครับ จะไม่มีอย่างอื่นปนเลยนะครับคุณผู้ชม มีแค่เรื่อง FORD เท่านั้น เราจะพูดคุยเรื่อง FORD ด้วยกันและเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ใครมีกระทู้คำถามใดๆก็สามารถตั้งได้สำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ